เรื่องเส้นด้ายแดงกับใจ๋คน กาละครั้งนึ่งในเมืองเหนืออันไกลโพ้น มีแม่เฒ่าผู้นึ่งอาศัยอยู่เงียบๆ ริมลำห้วย แม่เฒ่าผู้นี้บ่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่มีอยู่อย่างนึ่งตี้คนทั้งหมู่บ้านปากั๋นอยากได้ นั่นคือเส้นด้ายแดง ตี้เล่าลือว่าผู้ใดได้ผูกไว้จะโจคดีนักหนา วันนึ่ง เด็กหนุ่มผู้นึ่งเดินทางมาหาแม่เฒ่า ขอเส้นด้ายนั่นด้วยความหวังว่าจะรวย มีโจค มีรักแต๊ แม่เฒ่าบ่ปฏิเสธ แต่ยื่นเส้นด้ายแดงให้ พร้อมกล่าวช้าๆ ด้วยเสียงใจ๋เย็นว่า อ้ายน้อยเอ๋ย เส้นด้ายนี่บ่มีมนต์ บ่มีเวท แต่ผูกไว้ตรงใจ๋ ถ้าบ่ฮู้รักษา ใจ๋ก็จะเจ็บกว่าเก่า ก่อนจะผูก จงตอบข้าเฒ่าสามคำถามก่อนเต๊อะ เด็กหนุ่มพยักหน้า คำถามนึ่ง เจ้าเคยรักษาสัจจะกับใจ๋ตั๋วเองบ่ คำถามสอง เจ้าเคยหันคนอื่นดีเต้าใจ๋เจ้าบ่ คำถามสาม ถ้าเส้นด้ายนี้ขาด เจ้ายังมีศรัทธาอยู่บ่ เด็กหนุ่มนิ่งไปนาน น้ำต๋าเอ่อ จึงกราบแม่เฒ่าแล้วกล่าวว่า ข้ายังบ่พร้อมรับด้ายนี้ เพราะข้ายังบ่พร้อมรับผิดชอบหัวใจ๋ของตั๋วเอง แม่เฒ่าจึงยิ้มเบาๆ แล้วว่า ดีแล้วเจ้าเอ๋ย ธรรมะบ่ได้อยู่ในด้าย แต่ในคำตอบของใจ๋ตี้ซื่อตรง ธรรมะสอนว่า ของศักดิ์สิทธิ์ใดในโลกก็บ่มีอำนาจเต้ากับใจ๋ตี้ซื่อสัตย์ ใจ๋คนคือศาลา ศรัทธาคือเสา ถ้าใจ๋มั่น เสาก็บ่หัก ขอเส้นด้ายธรรมะจงผูกอยู่ในใจ๋ของเจ้า แม้บ่เห็นด้วยต๋า แต่ขอหื้อฮู้ด้วยจิตว่า ในทุกย่างก้าว มีบุญมีธรรมะคอยปกป้องอยู่เสมอ